สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกม อาร์ โอ วี กันนะคะ เรื่องราวของ อาร์ โอ วี นะคะ เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศจีน เกมนี้ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายเลยนะคะ กลายเป็นหนึ่งในเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุด ความสำเร็จนี้ทำให้ Tencent อยากพาเกมนี้ออกสู่ตลาดโลก เวอร์ชันนี้เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกที่ไต้หวันนะคะ เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ
Come up with a game plan. Double X L up in the paint, you can't shake that. All the way gassed up, full tank, man, moving too.
แต่ความสำเร็จของ อาร์ โอ วี ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในมือถือเท่านั้น ในปี สองพันสิบเจ็ด Garena ได้เปิดตัว อาร์ โอ วี Pro League ซีซั่นแรก จุดเริ่มต้นของการแข่งขันมืออาชีพ และจากนั้นก็เกิดทีมชื่อดังมากมาย เช่น Bacon Time ที่สร้างตำนานคว้าแชมป์โลก เอ ไอ ซี สองพันสิบเจ็ด และ Talon e-sports ที่กลายเป็นทีมขวัญใจแฟนๆ บนเวทีนานาชาติ อาร์ โอ วี ก็สร้างชื่อให้ไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี สองพันสิบเก้า ที่ อาร์ โอ วี ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ และทีมชาติไทยก็ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม คว้าเหรียญทองกลับมาให้ประเทศได้สำเร็จ
หลังข้างหลังไอบอสโปไปเล่นอยู่ใต้ป้อมครับแล้วไปโชว์อยู่ข้างหลังอยู่คนเดียวนี่มันกีฬาชายเดี่ยวและกีฬาแล้วหลบบอลเชมเบอร์ได้อีกหนึ่งทีจะเล่นต่อครับไอบอสโปครับที่โชว์อยู่ข้างหลังนะ
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล โอ้โห เฮ้ย เกินปุยมุย โอ้เกินปุยมุยปุ๊บปุย
ปีเตอร์ยัดแล้วอีเลสโดนรู้แต่ว่าฟิกเกอร์หลบได้ครับข้างหลังคิมเบเกอร์ขวางไว้ถึงสี่คนครับโทนี่รับอยู่แล้วมีหมูพีพยายามจะเบรกแต่ต้องปล่อยให้โทนี่ตายลงไปก่อนแล้วข้างหลังครับ
เฮ้ยเฮ้ยถอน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  ลำสี่ ตายก่อนหลัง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 
เอ็น ที เอ็น ซีมาไอ้ว่าบอลแต่อีเลสโดนสับเข้าไปใต้ป้อมแล้วเขารวมห้าใส่เราก่อนครับหมูพีโดนได้ที่คาวทาวเวอร์ครับ
เอเลนเอเลน
เอ็น ที เอ็น ซี มาพยายามจะหาจับไอ้บอสโปหาเหลี่ยมจะเล่นอยู่เข้าย่าอยู่แล้ว เอ็น ที เอ็นซี
อีวะ
รับอยู่นะแต่ว่าได้อีเว้ยไหลไปที่โกนยิงแล้วโซโล่มาตรงนี้เอาให้หมดหรือเปล่าไอ้บอสโปขอโชว์คนเดียวยัดไปอีกหนึ่งทีเราได้ไรเบิร์กเอาดิ
ก่อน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  เอาแน่ สามหนึ่งเป็นยังไงอะ เอาดิมามา
เลนมาดิ
นอกจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู ซี หรือ Arena of Valor World Cup
Your wave, it doesn't matter. Your World Cup champions are Korea.
และ เอ ไอ ซี
กำเลียนไปเด็กเขอไอ้ล็อกชิวด้านหลังมาแม็กกี้ไปยื้อไว้และฮายาเตะลงมาและฮายาเตะลงไป
ไปต่อครับตอนนี้ครับเบิร์นคำถามครับกำลังจะเอาตัวของอาไข่อาไข่พยายามจะยึดแต่แล้วไบล่าดึงกลับมาเร็วอยู่กลางวงครับแต่ว่ากอตเลเยอร์ตรงนี้ไล่เข้าไปเอาก้อนก่อนเลื่อนเหลือประมาณสี่พันครับคุณว่าครับตรงนี้แล้วได้กอตเลเยอร์เก็บหมด
มา ไอ้ เอาคนเอาคนเฮ้ยเดวเดวไอ้เก้าพัน ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ได้แล้ว
ไปแล้วตอนนี้
ได้แล้ว
วินาทีแชมเปี้ยนโป
ไป ไปเหลือแค่สองคนจะไหวยังไงจะไหวยังไงมีลุยด้วยมีลุยด้วยยังไงแล้วมาต่อจุนต่อกันไปจุนลงใส่ไปไม่มาแน่ๆแล้วมาต่อมาต่อจังหวะนี้สเก็ตกาวไปไม่สนแล้วมา
พัก กลับมา
ชีวิตที่สองมันมาและแชมเปี้ยนในการแข่งขันที่เบคอนไทม์แชมเปี้ยน เอ ซี สองพันยี่สิบห้า
เขากลับมาครับเบคอนไทม์ครับกับทัวร์นานาชาติกลับมาด้วยฐานะแชมเปี้ยนเบคอนไทม์
ที่มีเงินรางวัลรวมหลายล้านดอลลาร์เลยนะคะ อีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ อาร์ โอ วี อยู่ได้อย่างยาวนาน คือการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง เช่น อัปเดตฮีโร่ใหม่ แมปใหม่ โหมดใหม่ สกินสวยงาม และการปรับสมดุลเกมอย่างสม่ำเสมอ เช่น Warhide และ Violet ไปจนถึงตัวใหม่ล่าสุด ทุกตัวเนี่ยถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ และดึงดูดผู้เล่นอยู่เสมอ อาร์ โอ วี ได้สร้างชุมชนขนาดใหญ่ ทั้งผู้เล่นทั่วไป โปรเพลเยอร์ แฟนอาร์ต และคอสเพลย์ ที่รวมตัวกันด้วยความรักในเกมนี้ มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนหลายคน อยากก้าวเข้าสู่เส้นทางโปรเพลเยอร์ หรือทำคอนเทนต์เกมอย่างจริงจัง จากเกมที่เริ่มต้นในจีนเมื่อปี สองพันสิบห้า วันนี้ อาร์ โอ วี กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเกมมือถือสาย โมบ้า ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และเกมนี้เนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเกมมือถือก็สามารถเป็นสื่อแห่งมิตรภาพ การแข่งขัน และความฝันได้ และก่อนจะจบคลิปนะคะ เราจะมาพูดถึงตัวละคร สอง ตัวหลักของเกมนี้ค่ะ ซึ่ง สอง ตัวละครนี้อยู่มาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือ Warhide หรือที่เราเรียกกันว่าแวน แวนเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง carry นะคะ ส่วนสัญชาติเนี่ยคือเมืองความมืดแห่งดินแดนตะวันตก ประวัติคร่าวๆของแวนนะคะ แวนเคยเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ชีวิตของเขานั้นพลิกผัน เมื่อภรรยาของเขาถูกแวมไพร์ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ความโกรธและความแค้นได้ผลักดัน ให้เขาฝึกฝนฝีมือการยิงปืน และการใช้เวทมนต์เพื่อล่าปีศาจทุกชนิด ด้วยความมุ่งมั่น เขากลายเป็นนักล่าแวมไพร์ผู้โด่งดัง ไม่เพียงเพราะความแม่นยำของกระสุนเงิน แต่เพราะความสามารถในการใช้พลังเวท เพิ่มความรุนแรงให้กับการโจมตีในแต่ละครั้ง ตำนานเล่าว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดใด ที่สามารถหนีรอดจากกระสุนของวอลไฮได้ บุคลิกในเกมของวอลไฮนะคะ วอลไฮเนี่ยมีทั้ง damage เวทแล้วก็กายภาพ มี skill ยิงระยะไกลแล้วก็รวดเร็ว และอย่างสุดท้ายคือวอลไฮเนี่ยเป็นตัวละครเริ่มต้นที่เวลาทุกคนเข้าไปในเกมเนี่ยจะเจอตัวละครนี้เป็นตัวละครแรก ก็คือได้ฝึกตัวละครนี้เป็นตัวละครแรกนั่นเองค่ะ
最後の一撃だ。平和を乱させはしない。
ตัวที่สองที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือ Violet ค่ะ Violet เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง carry สัญชาติคือพันธมิตรแห่งเมืองหลวง ประวัติของ Violet คร่าวๆนะคะ Violet เนี่ยเคยเป็นทหารหญิงในกองทัพหลวง แต่ชีวิตเนี่ยพลิกผันเมื่อกองทัพของเธอ ถูกโจมตีโดยเหล่าโจรและเธอเนี่ยได้ถูกจับตัวไป แต่ก็สามารถหลบหนีได้อย่างปาฏิหาริย์ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่กลับมาเป็นทหารอีกเลย แต่เธอเนี่ยเลือกเส้นทางนักล่าเงินรางวัลแทน เพราะเธอเชื่อว่าบนโลกนี้ต้องการคนที่จัดการปัญหา ไม่ใช่แค่การทำตามคำสั่ง อาวุธคู่ใจของไวโอเลตนะคะ ก็คือปืนไรเฟิลพลังทำลายสูงค่ะ ที่สามารถหมุนตัวหลบกระสุน และยิงสวนกลับได้อย่างแม่นยำในจังหวะเดียว เธอเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบผู้เยือกเย็น และนักล่าที่ไม่เคยพลาดเป้าหมายค่ะ บุคลิกในเกมของไวโอเลตนะคะ ไวโอเลตเนี่ยเป็นตัวที่ยิงไกลแล้วก็ยิงแรงมากในช่วงท้ายเกมค่ะ แถมยังมี skill กลิ้งเพื่อเพิ่มระยะในการยิงอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือไวโอเลตเนี่ยเป็นหนึ่งใน carry ยอดนิยมสำหรับผู้เล่น อาร์ วี เหมือนกันนะคะ
Nothing is more important than this world.
I question the stars.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติเกมคร่าวๆของ อาร์ โอ วี เป็นยังไงกันบ้าง งั้นคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย